ในยุคที่ใครๆต่างก็เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ง่ายนะคะ เราจึงมักจะเห็นว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยมักจะนิยมอาชีพอย่างยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์หรือว่า TikToker ค่ะที่สามารถสร้างรายได้และผลตอบแทนได้อย่างดี แต่ในขณะเดียวกันค่ะอาชีพเกษตรกรที่อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างช้านาน ก็อาจจะถูกลบเลือนลงไปเรื่อยๆ อาจจะเพราะด้วยวิธีการจัดการทางเกษตรแบบเดิมๆ ที่ไม่สามารถให้ผลตอบแทนที่ดีได้แต่ในวันนี้ค่ะคุณผู้ชมดิฉันจะพาทุกคนไปรู้จักกับเกษตรกรยุคใหม่ที่เข้ามาสานต่อธุรกิจครอบครัวอย่างสวนกล้วยไม้ไทยอำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีแห่งนี้ค่ะที่สามารถสร้างรายได้ได้ถึงหนึ่งร้อยล้านบาทต่อปีและสามารถส่งผลผลิตกล้วยไม้ออกสู่ต่างประเทศได้ถึงสิบประเทศทั่วโลกค่ะ
สวนกล้วยไม้หลากหลายสายพันธุ์ที่เห็นอยู่นี้ เป็นธุรกิจของครอบครัวมียันเยี่ยม ที่เริ่มต้นปลูกตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง จากหนึ่งไร่ที่เน้นส่งให้แก่คู่ค้า แต่ด้วยความต้องการของตลาดที่เพิ่มมากขึ้น ประกอบกับลูกๆซึ่งเป็นคนรุ่นใหม่ ได้มองเห็นช่องทางในการพัฒนาธุรกิจ จึงตัดสินใจเข้ามาช่วยสานต่อธุรกิจครอบครัว ด้วยการเพิ่มช่องทางตลาดออนไลน์ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook ไลน์ และ Shopee เพื่อให้เข้าถึงกลุ่มผู้บริโภคมากขึ้น รวมถึงขยายธุรกิจได้ครอบคลุม ตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ มีทั้งห้องแลบเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อ พัฒนาสายพันธุ์กล้วยไม้ให้แข็งแรง มีสีสันที่หลากหลาย ส่งออกตลาดในประเทศและต่างประเทศ รวมทั้งรับซื้อผลผลิตจากสวนชาวบ้านอีกกว่า ยี่สิบ สวน เพื่อให้เติบโตไปพร้อมกัน
คือเรามีทั้งลูกค้าทั้งในส่วนของในประเทศ แล้วก็ลูกค้าในส่วนของต่างประเทศนะครับ ในประเทศเนี่ยเราก็มีทั้งลูกค้าที่เป็น แม่ค้านะครับ แม่ค้า ที่มารับไม้ตามสวนนะครับ แล้วก็เป็นลูกค้าในช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ ตามแพลตฟอร์มต่างๆนะครับ เราก็มีการขยาย การเข้าถึง ผู้บริโภคหรือลูกค้ามากขึ้นว่าให้ลูกค้ารู้จักเรามากขึ้นอย่างเงี้ยครับ โดยการที่ทำทาง online marketing ด้วย ส่วนของต่างประเทศเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคู่ค้า กันมาอยู่แล้ว เป็นคู่ค้าเก่ามาอยู่แล้วอย่างเงี้ยครับ เพราะว่าช่องทางออนไลน์เนี่ยคือ ผมมองว่ามันเป็นมันเป็นโอกาสเนาะแล้วก็พอมันเป็นเป็นยุคสมัยปัจจุบันเนี่ย ซึ่งคนส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็ เล่นออนไลน์กันทั้งนั้นนะครับ เราก็สามารถที่จะเข้าถึงหรือให้เขาเนี่ย รู้จักเราเนี่ยได้ได้เร็วแล้วก็ง่ายที่สุด ครับ
ดูเหมือนธุรกิจจะเติบโตไปด้วยดี แต่ด้วยสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ทำให้ธุรกิจต้องสะดุด ไม่สามารถส่งผลผลิตทั้งในและต่างประเทศได้ เนื่องจากระบบขนส่งหยุดชะงัก ส่งผลให้ธุรกิจขาดสภาพคล่องเพิ่มขึ้น จากเดิมที่ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร เข้ามาช่วยส่งเสริมสภาพคล่อง เพื่อขยายพื้นที่การผลิตในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำเป็นต้องเข้ามาช่วยปรับปรุงโครงสร้างหนี้ พร้อมสนับสนุนสินเชื่อ เพื่อให้ธุรกิจสามารถเดินหน้าต่อไปได้
ในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ต่อเนื่องมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยก็เกิดวิกฤตซ้ำสองก็คือวิกฤตโรคระบาดในโควิดนะครับก็ส่งผลนะครับต่อกล้วยไม้ที่ลูกค้าส่งออกไปยังต่างประเทศ นะครับพอสมควรเลยนะครับ ก็ตรงนี้มันส่งผลกระทบต่อสภาพคล่องของลูกค้านะครับหลังจากการเข้ามาตรวจเยี่ยมฟาร์มแล้วเนี่ย เราดูแล้วนะครับวิกฤตตรงนี้เนี่ยมันไม่น่าจะอยู่นานนะครับเราก็ เข้ามาดำเนินการที่จะปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้กับลูกค้านะครับโดยการขยายกำหนดชำระหนี้เดิมออกไปนะครับเพื่อให้ลูกค้าเนี่ย สามารถที่จะชำระหนี้ได้นะครับตาม แคชโฟลนะครับที่เราขยายไปใหม่ครับธุรกิจของลูกค้าเนี่ยเริ่มที่จะ ฟื้นตัวนะครับแล้วก็กลับมาเนี่ย นะครับเดินต่อไปได้นะครับเราก็มองเห็นช่องทางตรงนี้นะครับก็ คิดว่าในเรื่องของการเข้ามาแก้ไข ปัญหาให้กับลูกค้าอย่างอย่างทันท่วงทีเนี่ยมันก็จะสร้างโอกาสเพื่อที่จะให้ลูกค้าได้เดินต่อไปได้ครับ
ผมว่ากลับมาตั้งแต่สถานการณ์โควิดมาเรามีโอกาสได้ เอ่อเข้ามาแล้วก็ ปรับทุกอย่างให้มันกระชับลงนะครับลดการสูญเสียแล้วก็กลับมามุ่งเน้นในเรื่องของคุณภาพมากขึ้นนะครับเราก็จะพยายามปรับปรุงให้สินค้าของเราเนี่ยมีคุณภาพ เน้นทางคุณภาพเป็นหลัก อันดับแรกเลยคือต้องดูผลผลิตเราก่อน ใช่ครับเพราะว่าถ้าผลผลิตเราเนี่ย เอ่อมันมีคุณภาพแล้วดีแล้วแล้วก็เพียงพอแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะขยายเพื่อรองรับลูกค้าได้เพิ่มเนี่ย เราก็สามารถที่จะ เอ่อทำแผนการตลาดแบบแบบบุกหาลูกค้าได้มากขึ้น
การเข้ามาสานต่อธุรกิจครอบครัวด้วยแนวคิดคนรุ่นใหม่ ที่เปลี่ยนช่องทางการตลาดตามพฤติกรรมผู้บริโภค ผสมผสานกับโครงสร้างธุรกิจที่แข็งแรงของคนรุ่นก่อตั้ง ที่ยังคงเน้นคุณภาพของผลผลิต ส่งผลให้ปัจจุบันสวนกล้วยไม้แห่งนี้ มีพื้นที่เพาะปลูกราว สามร้อย ไร่ มีพันธุ์กล้วยไม้ให้เลือกสรรกว่า สามสิบ สายพันธุ์ ส่งขายในประเทศมูลค่าราว ห้าสิบถึงหกสิบ ล้านบาทต่อปีและตลาดต่างประเทศ สิบ ประเทศทั่วโลก ห้า ล้านช่อต่อปี มูลค่าราว หนึ่งร้อย ล้านบาทต่อปี ส่งออกไปยังสหรัฐอเมริกามากที่สุด รองลงมาคือจีนและออสเตรเลีย นอกจากนี้ภายในสวนแห่งนี้ยังมีบริการร้านกาแฟ ตอบโจทย์คนยุคปัจจุบันที่นิยมเที่ยวสวนและร้านกาแฟไปพร้อมๆกัน คณากรอยู่ดีถ่ายภาพ อุบลรัตน์ศิริกูลโยธิน ทีมข่าวเศรษฐกิจ รายงาน